สำหรับนักช็อปครับคงต้องถูกใจกับข่าวนี้รัฐมนตรีน้ำครับคุณจิราพรสินธุไพรเนี่ยเตรียมที่จะคลอดกฎหมายใหม่นะเร็วๆนี้แหละ กฎหมายอะไรเงื่อนไขเป็นยังไงนักช็อปก็ต้องฟังเลยเพราะว่าจะ happy สุดๆก็คือณขณะนี้เนี่ยเวลาที่เราสั่งของแล้วเก็บเงินปลายทางคนโดนหลอกเยอะมากนะครับ เขาส่งมาแต่มันไม่ตรงปกบางทีเนี่ยหน้าปกออกมาบอกว่าเป็นชุดเดรสเป็นอะไรเปิดมาเป็นกระดาษทิชชู่เป็นหินเป็นอะไรเธอคุณนาแล้วโอนเงินไปแล้วจะไปตามยังไงแน่นอนครับว่าณขณะนี้เองจะมีเงื่อนไขใหม่นั่นก็คือว่าขนส่งจะเป็นคนโฮเงินเอาไว้ครับ5วันแกะของดูก่อนไม่ตรงปกคืนได้ แต่ ถ้าตรงปกโอเคอยู่ก็ยืนยันไประยะเวลาในการยืนยันเรื่องนี้5วันครับเงินจะถูกค้างอยู่ที่ขนส่งลักษณะคล้ายๆแอปส้มแอปฟ้า อันนี้ก็จะสร้างความอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชนขาช็อปต่างๆว่าจะไม่โดนต้มตุ๋นนะโอนเงินไปแล้วเงินก็ยังสามารถไปตามได้กลับมาทางขนส่งซึ่งแน่นอนครับว่ามาตรการนี้เนี่ยทางผู้ขายสินค้าเนี่ยจำเป็นที่ต้องเปิดเผยข้อมูลให้กับทางขนส่งขนส่งก็จะเป็นคน protect เงินเอาไว้นะโอเคสินค้าตรงปกไม่โดนหลอกไม่โดนจกตาก็เอาเงินไปจ้ะ แต่ถ้ามันโดนจกตาขึ้นมาก็เอาเงินกลับมาตามมาตรการของ D Delivery ครับที่ทางคุณจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีน้ำท่านกำกับดูแลสคบไงที่ก็เห็นว่ามันจะต้องจัดการนะอีกพวกมิจฉาต่างๆซึ่งระยะเวลาในการโฮเงินไว้5วันถือว่าเหมาะสมครับมันกำลังพอดีพอดีนะไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปสำหรับคนที่บางทีเนี่ยไม่ได้กลับบ้าน ทำงานอีกที่หนึ่งแล้วก็ให้มาส่งของอีกที่หนึ่งแต่รอบใน1สัปดาห์เนี่ยกลับมาแน่นอนครับก็มาเช็คดูเนาะว่าตกลงแล้วสินค้าที่เราได้โอนเงินออกไปแล้วเนี่ยมันตรงหรือไม่ตรง ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนโยบายดีๆนะที่คุ้มครองผู้บริโภคครับจากรัฐมนตรีน้ำ